นำโดยท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 ท่านมาด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เรียงกันไปเลยท่านรองผู้กำกับและทางขวาสุดสารวัตรค่ะสารวัตรที่เมื่อวานบอกว่า ผมไม่ให้เข้าห้องน้ำครับ
ผมไม่ให้ผ่าน
ผมไม่ให้ผ่านครับ
ผมต้องป้องกันพื้นที่
แล้วก็พูดผมไม่ให้เอาเป็นว่าผมไม่ให้ผมไม่ให้วันนี้มาขอโทษมีจังหวะยกมือไหว้ขอโทษขอโพยกัน
ผมยังไม่ผ่านครับ
นะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรพี่
นะครับยังไม่ผ่าน ผมยังไม่ผ่านนะครับ
ขอเหตุผลด้วยครับพี่
ไม่
มันเพราะอะไรเดี๋ยวตอบผมด้วยครับไม่เพราะอะไรเข้าใจผมเข้าใจอำนาจหน้าที่พี่แต่ว่าถ้าพี่ทำผิด
นะครับยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ก็ผมยังไม่ให้ผ่าน ถ้าพี่เข้าใจพี่ก็ต้องเข้าใจจริงๆนะครับ
ไม่ใช่แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังทำให้เกิดความสงสัยต่อประชาชนเป็นอย่างมาก
นั่นแหละตอนนี้ผมยังไม่ผ่าน
มันกลายเป็นสองมาตรฐานไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรแต่ผมยังไม่ผ่านตรงนี้
แล้วก็เข้าใจ
ผมชัดเจนนะครับ
ไม่ใช่พี่ผมเข้าใจพี่มีอำนาจนะแต่ว่าพี่ต้องอธิบายด้วยว่ามันเพราะอะไร
ยังไม่ให้ผ่าน ผมยังไม่ผ่านตรงนี้แค่นั้นแหละครับ
คือตอนนี้พี่กำลังปกป้องคนที่ทำผิดอย่างยิ่งนะพี่นะ
ขอกำลังไปสืบครับยังไม่ผ่านตอนนี้นะครับผมยืนยันว่าผมยังไม่ผ่านตรงนี้บริเวณนี้ณเวลานี้
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรไม่คือเข้าห้องน้ำเฉยๆไม่ได้พี่
ก็ผมยังไม่ผ่านที่ นั่นแหละยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ได้
เข้าห้องน้ำไม่ได้พี่ ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ครับยังไม่ผ่านบริเวณส่วนนี้ครับยังไงก็ยังไม่ผ่านบริเวณส่วนนี้นะครับ
เพราะอะไร
ตามนั้น นะ